ปัญหาของร่องแก้มนะคะ ก็จะมีหลายคนมีปัญหานะคะ หมอก็จะแบ่งเป็นการใช้การฉีดฟิลเลอร์ช่วยนะคะ กับการใช้การยกกระชับนะคะ มาพูดถึงตัวยกกระชับก่อนเนาะพวกเครื่องต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยให้ skin บริเวณเนี้ยกระชับมากขึ้น ผิวแน่นมากขึ้น ก็จะทำให้เอ่อริ้วรอยหรือร่องแก้มลดลงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของ volume loss นะคะ หรือว่าแบบหน้ามันตอบหน้ามันหาย fat มันหายนะคะ กระดูกมันกร่อนลงนะคะ อันเนี้ยก็อาจจะต้องใช้ฟิลเลอร์ในการเข้ามาช่วยในบริเวณร่องแก้มในการแก้ปัญหาค่ะ เพราะว่าเวลาที่หมอจะแนะนำเนี่ยหมออาจจะไม่แนะนำว่าถ้ามีร่องแก้มแล้วฉีดร่องแก้มเลยเนาะเพราะว่ามันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูไม่ไปด้วยกันทั้งหน้า ถ้าเปรียบเทียบนะคะ หมอก็คิดว่าจะต้องแก้ตั้งแต่สาเหตุเนาะเหมือนแบบโครงสร้างของบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้แบบเหมือนโครงสร้างหน้ามันแข็งแรง เราก็ต้องทำเสาที่มันแข็งแรงก่อนเนาะเช่นถ้าใครมีหน้าแก้มที่มันหายด้วย ใต้ตาที่มันดูแบบโหลด้วยเนี่ยแปลว่าหน้าแก้มของคุณหายไปนะคะ อันเนี้ยอาจจะต้องมาเติมหน้าแก้มก่อนเพื่อที่จะช่วยมีตัวยึดนะคะ ตัวหน้าแก้มเนี่ยมันจะได้ประโยชน์สองอย่างเลยค่ะ คือ support ตัวใต้ตาทำให้ใต้ตาดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยดึงให้ร่องแก้มค่ะ ชัดน้อยลงด้วยค่ะ